นะฮะแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ครับว่าวัคซีนตัวนี้อาจจะไม่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเท่าไหร่เพราะว่าผู้คนนั้นก็เริ่มจะไม่สนใจแล้วนะครับว่าโควิด สิบเก้า จะเป็นยังไงรู้สึกอาการนั้นไม่ค่อยจะรุนแรงในระลอกใหม่ล่าสุดแต่ว่าสำหรับผลประโยชน์นั้นก็ยังคงสงสัยนะครับว่าวัคซีนนั้นจะกันได้หรือไม่แม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อจากไวรัสโอมิครอนสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่าเอริสหรือว่า อี จี ห้า นั้นกำลังพุ่งสูงขึ้นทั่วสหรัฐอเมริกาครับ ในรายงานได้ระบุนะครับว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขหลายท่านคาดการณ์ว่าชาวอเมริกันนั้นจะยอมฉีดวัคซีนตัวใหม่เหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับอย่างไรก็ตามความต้องการวัคซีนนั้นได้ลดลงอย่างรุนแรงนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับและประชาชนมากกว่า สองร้อยสี่สิบ ล้านรายในสหรัฐหรือประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็ได้รับวัคซีนไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็มครับ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนส่วนใหญ่นั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าได้รับวัคซีนแล้วจำนวนผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนนั้นมีน้อยกว่า ห้าสิบ ล้านคนณเวลานั้นครับสำหรับผู้ให้บริการด้านสาธารณสุขและร้านขายยาเช่นทาง ซี วี เอส Health จะเริ่มเปิดให้บริการฉีดวัคซีนสูตรดัดแปลงใหม่เพื่อต่อสู้กับสายพันธุ์ย่อยของโอมิครอนซึ่งเริ่มแพร่ระบาดตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ทางด้านคุณแอชลีย์ เคอร์ซิงเกอร์ผู้อำนวยการทางด้านสำรวจมูลนิธิครอบครัวไคเซอร์หรือว่า เค เอฟ เอฟ ท่านได้กล่าวว่าประชาชนนั้นมีความกังวลเกี่ยวกับไวรัสนั้นน้อยลงมากครับประกอบกับเบื่อหน่ายและสงสัยเกี่ยวกับประโยชน์ของวัคซีนที่ได้รับ ท่านคริสซิงเกอร์ยังได้กล่าวเสริมนะครับว่าหากเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขนั้นต้องการเห็นประชากรส่วนใหญ่เข้ารับการฉีดวัคซีนประจำปีเขาก็จะต้องแจ้งต่อสาธารณชนชาวอเมริกันว่าโควิดนั้นยังไม่จบสิ้นและยังคงมีความเสี่ยงอยู่ครับอย่างไรก็ตามครับในการสำรวจจาก เค เอฟ เอฟ เมื่อต้นปีเหตุผลหลักที่ผู้คนนั้นงดการฉีดวัคซีนก็คือการที่พวกเขาเชื่อมั่นว่าเขานั้นได้รับการป้องกันจากไวรัสแล้วมีภูมิแล้วเนื่องจากการฉีดวัคซีนหรือติดเชื้อก่อนหน้านี้ครับ